สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดตำรวจเตือนภัยอย่ากดข้อความได้รับเงินไม่งั้น1 นาทีเงินหายเกลี้ยงบัญชีแน่เพจ Facebook สถานีตำรวจภูธรวิเชียรบุรีโพสต์ภาพพร้อมข้อความเตือนประชาชนที่ได้รับ SMS ให้ระวังการตกเป็นเหยื่อของแก๊งมิจฉาชีพความว่าเตือนภัยถ้าได้รับข้อความว่ามีเงินเข้าบัญชี 100,000 บาทหากกดรับภายใน1 นาทีเงินท่านจะหายทั้งบัญชีห้ามกดลิงก์เข้าไปดูเด็ดขาดไม่อย่างนั้นเงินหมดบัญชีแน่ทางนี้ข้อความดังกล่าวที่ถูกส่งเข้ามามีข้อความว่าคุณมีเงินเข้าแล้ว 100,000 บาทพร้อมกับลิงก์ที่ให้คนกดเข้าไปโดยโพสต์ดังกล่าวมีประชาชนเข้ามาแสดงความคิดเห็นว่ามีข้อความดังกล่าวถูกส่งเข้ามาและต้องทำการลบและแจ้งให้เจ้าของเครือข่ายบล็อกการส่งข้อความในลักษณะนี้ด้วยพร้อมกันนี้มีการแชร์ส่งต่อออกไปมากถึง 6.7 หมื่นครั้งขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดขอบคุณค่ะ